อืม ลัวลงไปจ้าอืมน่ากินมาก พริกลงไปราดลงไปแบบนี้ช่ำๆค่ะ ลึบ วี
ค่ะ
กระเทยมีส่วนลดไหม
มีค่ะ
<laughs> ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ชีเน่ ชาแนล จ้า เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะ ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook Instagram TikTok นะคะ แต่ว่า Instagram กับ TikTok นี่ก็ยังไม่ค่อยได้อัปเดตนะทุกคน แต่ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆตอนนี้นะคะชีเน่ก็อยู่ที่หน้าร้านอาหารตามสั่งนะคะ ที่แบบว่าเวลามาประจวบออกจากโรงแรมนะคะ ก็จะต้องมากินร้านนี้ทุกคนค่ะ เป็นร้านแบบบ้านๆแต่ว่ารสชาตินี่คือรสแล้วก็ให้เยอะมากอ้อหลายๆคนถามว่าเวลาที่มาประจวบนะมาถ่ายถนนคนเดินพักที่ไหน เราพักกันที่ไหนคะบีบี้
กรีนเฮาส์ค่ะ
เราพักกันที่กรีนเฮาส์ทุกคนค่ะราคา สามร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบ บาท คือห้องสะอาดมีน้ำอุ่นก็คือมีทุกอย่างมีแอร์มีอะไรแค่ไม่มีอ๋อเขาเรียกอะไรตู้เย็นเนาะใช่ไหม
ใช่
search ในอ๋อ Google ก็เจอเลยทุกคนค่ะมีใน Google เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวเช้าตอนเที่ยงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปที่ร้านที่ชีเน่บอกนะคะ อยู่เอ่อออกออกจากกรีนเฮาส์มาแล้วก็เลี้ยวขวามาประมาณ สองร้อย เมตรถึงเลยจ้า ไปทุกคนลุยอ่ะทุกคนค่ะร้านเขาก็จะอยู่ริมถนนนะ เป็นเพิงๆแบบนี้นะ เนี่ยเพิงสังกะสีแบบนี้ ครั้งที่แล้วมากินอร่อยมากเลยเนาะแกเนาะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะโอ๊ย มากิน มีอะไรกินบ้าง
จะนั่งเลยค่ะ เมื่อวานมาไม่ลงอะ
อ่า อ้าวจำได้เหรอ เมื่อวานคนเยอะมากเลยอ่ะ ใช่ไหมผ่านมาแล้วแบบร้านแม่คนเยอะมากนี่ นี่นะคะเจ้าของร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเป็นอาหารตามสั่งกันเนาะไม่รู้ว่าแม่วันนี้มีอะไรบ้างแม่
ก๋วยจั๊บด้วยค่ะ
มีก๋วยจั๊บแล้วมีอะไรอีก ตามสั่ง
มีอาหารตามสั่งค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยว มีซุกี้ มีราดหน้าค่ะ
อุ้ยเลิศมาก
ค่ะ
ขายมานานยังอันนี้ขายมานานยัง
ขายมานานแล้วค่ะ แค่จานละสามสิบบาทเองค่ะ
โอ้ถูกกระเทยมีส่วนลดไหม
มีค่ะ
<laughs> ข้าวผัดรวมหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ก๋วยจั๊บพิเศษเครื่องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เอากะเพรารวมทะเลหนึ่งไข่ดาวด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปดูคุณแม่เขาทำกันนะคะ ดูว่า อลังการแค่ไหนเห็นเป็นร้านอย่างเงี้ยทุกคนอร่อยมากแซ่บมากไปกันเลยค่ะ อ่ากำลังหยิบใส่ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยเป็นกุ้งเป็นหอย แล้วก็เป็นหมึกนะคะน้ำมันลงไปแล้วจ้า
นะคะ
ได้เลยค่ะพริกจ้า เนี่ย อืม เมื่อวานแบบทุกคนค่ะเมื่อวานก็จะมากินแต่ว่าเออลูกค้าเต็มแน่นร้านเลยก็เลยแวะซื้อโค้กอย่างเดียว อันนี้อะไรคะแม่
พริกค่ะพริกแดงค่ะ
เนี่ยพริกแดงค่ะ อืมใส่ลงไป อ่าจากนั้นผงนัวสามช้อนนะคะ <laughs> น้ำตาลค่ะนิดหน่อย น้ำปลาอ๋อซีอิ๊วค่ะอืม จากนั้นเป็น ซีอิ๊วดำค่ะ
แม่ข้าวกี่จาน ข้าว
อืม
สองจาน
แล้วก็เอาน้ำมันใส่ฝั่งนู้นเพื่อที่เตรียมทอดไข่นะคะ เออชุ่มฉ่ำมาก พลัวลงไปจ้าอืมน่ากินมาก ข้าวสวยนะคะแล้วก็ไข่นะคะ อืม อืม ว้าวน่ากินมากทุกคนค่ะ ดูดูโอ้โห อืม อืม เกือบสุก ว้าวทุกคนค่ะ อืม อันนี้อะไรคะแม่
อ่ามะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศคือทุกอย่างคือหั่นสดนะทุกคนตรงนี้จะมีเอ่อผักนะอยู่ แครอทค่ะ จึ๊บ ต่อไปเป็นคะน้าค่ะแม่ก็จำผิดนะคะนาราเป็นชีเน่นะคะ อืม คะน้าลงไปค่ะ
ค่ะ
ทุกคนว้ายมีนี่ด้วยนะว่าไปนี่แม่อะไรนะตกใจเหรอ
อะไร ตกใจว่านึกว่าเจออะไร
แล้วก็หอมนะจ๊ะตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่า ผักนะคะทุกคนเนี่ยผักอยู่ทางด้านนี้นะคุณแม่เขาก็จะปิดไว้นะเนี่ยกันหงกันเหี่ยวนะคะทุกคนค่ะเนี่ยมีผักนะคะทางด้านนี้แล้วทางด้านนี้ก็จะมีปลากระปงปลากระป๋องมีแบบเครื่องนู่นนี่นั่นมีน้ำตรงน้ำตกนะคะก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว ใส่ลงไปแล้วแม่ มีหมู มีหมึกแล้วก็มีกุ้งนะคะ ร้านบ้านๆแบบนี้เลิศทุกคน จากนั้นนะคะเป็นไข่ค่ะ ไข่ต้องตอกใส่แก้วด้วยเหรอแม่
ใช่เดี๋ยวมันลวกมือเราไง
อ๋อ นี่ทุกคนค่ะไข่ใส่ลงไป อืม นะเพิ่มน้ำมันนิดหน่อย เออ ผักจ้าอ๋อใส่ผักให้มันสุกก่อนเหรอแม่
ใช่ค่ะ
จากนั้นใส่ข้าวค่ะ
ทานก๋วยจั๊บดิ
เนี่ย ผงนัว สามทัพพี
<laughs>
น้ำตาลนิดหน่อย ซีอิ๊ว อืม อุ๊ย ต้องไม่ไหม้หน่อยๆนะ อารมณ์แบบแม่เนาะแบบมีกลิ่นแบบไหม้คั่วกระทะหน่อยๆ เออแม่อย่าเหงื่อแตกแม่ไม่ต้องตื่นเต้นนะ
นี่ถ้ามาวันขายขนมจีนด้วยนะ โอ้โห
โอ้
คนมากมายไม่มีที่นั่ง
ย แล้วก็เป็นต้นหอมค่ะ มีกลิ่นไหม้หน่อยๆเงี้ยรส โหเยอะมากทุกคน จะล้นจานไหมนี่ นี่
ถั่วงอกค่ะ
ถั่วงอก เป็นก๋วยจั๊บนะคะทุกคนค่ะ
เส้น
นี่ อืม เดินมาทางนี้เลยเหรอ อยู่ทางข้างหลังเหรอเป็นสูตรลับสูตรพิเศษเหรอ
ใช่ค่ะตั้งไฟ <laughs> จะใส่ไฟไว้ตลอดไง
อ๋อ อ๋อ คุณแม่เขาจะอุ่นไว้ตลอดทุกคนค่ะ เรียกเตาอั้งโล่เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ มีอะไรบ้างนี่
มีไส้ มีเลือด มีปอด มีไข่ค่ะ
ว้าว หนูชอบกินไส้แม่
เมนูนี่แม่ค้าไม่ได้คิดเองนะ
ลูกค้าอยากกินก็บอกเหรอ
ลูกค้าใช่ลูกค้าอยากกินก็วันนี้อยากกินขน้มจีนวันนี้อยาก
โอ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะแม่เนี่ย
อันนี้ใส่ไข่สามสิบบาทค่ะ ธรรมดายี่สิบห้า
สามสิบบาท ธรรมดายี่สิบห้า อืม กระเทียมเจียว เจียวเองนะจ๊ะนี่
ใช่ ใช่แล้วค่ะ แล้วหมูเราก็จะแยก
แล้วก็
ถ้าใส่รวมกันมันจะเละ
อ๋อ แล้วก็มีหมูใส่อีกทุกคน สามสิบบาทนะเธอ ต้นหอมอีกจ้า
จ้า
ปังมาก เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะจ๊ะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ก๋วยจั๊บแบบเกินเหตุเครื่องแน่นมาก แล้วก็นี่เห็นไหมใส่ไข่ด้วย ราคา สามสิบบาทจ้า แล้วก็ข้าวผัดรวมทะเลนะทุกคนมีหมูแล้วก็มีทะเลนะ ล้นจานแบบนี้เลยในราคา สามสิบห้าบาท ถูกมาก แล้วก็ทางด้านนี้เป็นกะเพรารวมทะเลนะคะ มีไข่ด้วยนะนี่ ในราคา สี่สิบบาทจ้า เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ มา มาบีบี้ นี่ ซูมเข้ามาก่อน นี่นะทุกคนยังไม่ได้คนนะ มีไข่นะ มีเต้าหู้ มีหมูนะ แล้วก็มีไส้อยู่ข้างล่างเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวคนก่อน อันนี้ สามสิบบาทนะ ชิมน้ำก่อนนะ รสชาติจะออกกลมกล่อมหวานนำ ถูกใจมาก ไส้ เต้าหู้ หมู น้ำเนื้อ อืม อืม อร่อย ถ้าสมมติว่าคนชอบกินเผ็ดก็แค่เติมพริกลงไปก็คือ ได้เลยใส่น้ำส้มนิดนึง เดี๋ยวเราชิมตรงนี้เลยนะคะทุกคนค่ะที่แบบพริกไทยโรยแน่นๆอ่ะบีซูมมาใกล้ๆให้เห็นใกล้ๆ อ่าขึ้นมานี่ มา อืม ต้นหอม ข้าวผัดนะทุกคน เติมน้ำปลาพริกอีกหน่อยหนึ่งออกเค็มๆนิดๆคือรส อืม อ่ากะเพราจ้า อืม พริกลงไปราดลงไปแบบนี้ฉ่ำๆนะคะ อืม แล้วก็ MasterChef Thailand ค่ะ ลึบ วี อยากกินมาก ว้าวทุกคนดูดิ เห็นหมูไหม น่ะ มา ปังปังเข้าเข้าหมดปะวะ เข้าหมดไหมอะ อืม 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 ปังมาก อืม ซอส ไข่แบบยางมะตูมแล้วก็แบบมีน้ำปลาพริกแบบพริกแน่นๆ อือหือ อืม สำหรับใครนะทุกคนที่มาเขาจะมีน้ำซุปให้นะแบบนี้นะ เนี่ยมีน้ำซุปให้ด้วยนะจ๊ะ ฉ่ำ ขอตัวกินก่อนจ้ะบีบี้บอกว่าหิวแล้วขออีกคำหนึ่งนะบีบี้นะ แวะมานะคะทุกคน